พอดีหนูไปกู้ออนไลน์มานะแล้วเขาบอกว่าสินเชื่อเนี่ยอนุมัติแล้วให้หนูเนี่ยกรอกเอกสารนะครับน้องเขาสอบถามเข้ามานะให้ผมช่วยหน่อยนะครับนะเดี๋ยวพี่จะอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับ สินเชื่อพวกนี้นะที่บอกว่าอนุมัติแล้วเนี่ยแล้วให้หนูเนี่ยกรอกเอกสารนะครับนะในเบื้องต้นนะครับ หนูอย่าโอนนะเรื่องจะเป็นอะไรอะค่าเอกสารหรือค่าทำสัญญา อย่าโอนนะอย่าโอนนะครับ แล้วต่อเนื่องมาเนี่ยในขั้นตอนต่อไปเนี่ยตอนที่หนูกรอกเอกสารนะครับนะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่ทำงานนะครับหรือกรอกเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักหรือกรอกเลขบัญชีธนาคารนะครับ มันจะบอกว่าหนูเนี่ยกรอกเลขผิดไปตัวหนึ่งนะสลับไปสลับมาอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นกลยุทธ์ของมันนะครับ มันจะทำแบบฟอร์มขึ้นมา บอกว่าหนูเนี่ยกรอกผิด เดี๋ยวหนูลองกรอกก็ได้ พอกรอกเสร็จปุ๊บหนูแคปไว้เลย แคปไว้ทุกอย่าง นะ แล้วหนูส่งไปนะไม่ใช่ว่าส่งไอ้ตัวแคปล่ะนะ ที่เรากรอกอะไรไปต่างๆนานาแล้วอะนะ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะส่งมาให้หนูเลย หนูกรอกผิดอย่างงู้นอย่างนี้กรอกเลขผิดบัญชีธนาคารผิดไปหนึ่งตัว หนูส่งรูปไอ้ที่หนูแคปไว้เนี่ย ที่มันถูกต้องเนี่ยส่งไปให้มัน หนูผิดตรงไหนเหรอหนูกรอกผิดตรงไหนเพราะเนี่ย พวกผมเคยทำมาแล้ว หลอนเลยทีนี้หลอน งึกงึกงักงักเลยมิจฉาชีพ ก็เรารู้ทันไง เรารู้ทัน มันทำแบบนี้ มาหลายรายแล้ว แล้วทีเนี้ย คนไม่รู้ก็หลอนไงเฮ้ยกรอกผิดแล้วต้องทำยังไงอะแก้ไข แก้ไขคือทำไงอะโอนเงินมาแก้ไขในระบบ เสียเงินค่าแก้ไข นะ เสียไปแล้วทำไงอะ มันก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีนะฮะข้อมูลต่างๆยังกู้ไม่ได้อยู่ดี นะเสียแล้วเสียอีก ทีเนี้ยเราจะยกเลิก ยกเลิกไม่ได้อีกทำไงอ่ะคุณต้องมาที่บริษัทของเรา อยู่จังหวัดไหนกะอยู่ไกลคุณต้องมาแก้ไขที่บริษัทหรือยกเลิกที่บริษัทเรา เท่านั้น หรือถ้ามาไม่ได้ ให้โอนเงินมายกเลิกโดนอีกกี่พันน่ะ โดนหลายรายแล้วสไตล์เนี้ย เจ็บมาเยอะรู้นะครับว่ามันต้องทำแบบนี้ แล้วบริษัทแต่ละชื่อของมันน่ะนะ คุณโทรเข้าไปดิ โทรเข้าไปเลย search หาเอาในเน็ตเยอะแยะ search ไปดิโทรไปดิ เบอร์บริษัทมันต้องมีเบอร์สำนักงานของจริง เพราะไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้มันแอบอ้างมา ไม่ใช่ว่าโทรไปในเบอร์มือถือที่มันให้มาโทรไปก็เจอแต่มัน ถามมันว่าพนักงานเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันชื่ออะไรที่คุยกับคุณอยู่ในไลน์เนี่ยมันชื่ออะไรนามสกุลอะไร คุณก็ search ดูนะครับ ในบริษัทนั้นๆเบอร์โทรอ่ะติดต่อคนนี้ดิ มันมีอยู่จริงไหมไอ้คนเนี้ย เดี๋ยวเขาจะบอกคุณว่าบริษัทของเรา ไม่ได้ทำเกี่ยวเรื่องสินเชื่อเลยนะคะ น่าจะโดนแอบอ้างแล้วค่ะ นะทางเราไม่รับผิดชอบนะคะ คุณจะโดนแบบนี้ แล้วก็โดนอีกอย่างคือกลัว ยกเลิกไม่ได้ จะถูกดำเนินคดีฟ้องร้องอย่างงู้นอย่างนี้ ไร้สาระครับ อย่าไปกลัว พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพ ผมเลยบอกว่าห้ามโอนเงินก่อนเด็ดขาดอย่างน้องคนนี้จะลองดูก็ได้นะกรอกข้อมูลเอกสารไปให้เรียบร้อยและแคปเก็บไว้ เดี๋ยวมันจะบอกคุณว่าเฮ้ยคุณกรอกผิดนะก็ส่งรูปที่แคปไปปัง มันบล็อกหนีเลย ก็เรารู้ทันไง ลองดูดิ